โอเคครับทุกคนก็ สวัสดีน้องๆหนูๆนะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากเลยพอดีว่าแบบไปอ่านคอมมงคอมเมนต์ย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยคลิปไหนก็แบบคนอื่นเล่นให้จัดฉากอะไรแบบเนี้ยไม่มีใครแบบมั่นใจในฝีมือพี่เลยเหรอว่าพี่มันก็ตัวตึงพระนครตัวโหดตัวก๊อตอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะวันนี้พี่จะขอเล่นสุดฝีมือสุดกำลังของพี่เลยเท่าที่พี่เกิดมาแล้วก็เล่นได้ทุกคนทำไมไม่มีความรักอะไรให้พี่เลยพี่ก็อยากจะร้องไห้มากเลย ก็อยากจะได้กำลังใจจากน้องๆสายถมทุกคน ใครที่รักพี่มั่นใจในตัวพี่ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจพี่ด้วย เพราะว่าเร็วๆนี้เราจะไปบุกเวียดนาม ตอนนี้นะครับน้องๆทุกคนพี่มี contact กับประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้พี่กำลังให้มิสเตอร์คิดทีวีจัดหา ไอ ดี ให้แล้วพี่จะพาโหคนไทยไปบุกเซิร์ฟเวียดนามไป วี เอส กับเวียดนามน้องๆคนไหนที่อยากเห็นใครในประเทศไทยของเราคนดังเนี่ยไป วี เอส กับใครที่เวียดนามคนดังของบ้านเขาคอมเมนต์ไว้ทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาเนี่ยไปบุกประเทศเวียดนามแล้วก็ไปจ้ำบะโบเบะกันนะน้องๆทุกคนโอเคป่ะแต่วันเนี้ยมาดูกันก่อนว่าฝีมือพี่พอจะเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยที่จะไปบุกประเทศเวียดนามได้หรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่าโอเคไหมโอเคนะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่จะเริ่มตั้งแต่สร้างห้องเลยเพราะคนร้องมันเยอะจัดฉากเตรียมกันมาคนอื่นเล่นให้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะมีทั้งเปิดกล้องมีทั้งตอนแบบเปิดเลขห้องสร้างห้องสุ่มเข้าไปมีทุกอย่างไม่มีการเตรียมโอเคป่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ let's go มา โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้พี่มีแอปพลิเคชันสุดเจ๋งมาบอกนะฮะนั่นก็คือแอปพลิเคชัน AirPay นะครับเพราะว่าตอนนี้ AirPay ครับเขามีโปรโมชั่นนะครับจ่ายศูนย์บาทรับไปเลยสองร้อยเพชรฟรีๆเลยนะครับเฉพาะลูกค้าใหม่ของ AirPay แล้วก็คนที่ใช้โทรศัพท์ Android และไม่เคยเติมบน Google Play มาก่อนนะครับทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์ Android อยู่ถือโทรศัพท์ขึ้นมาเลยอ่าแล้วก็ไปที่ Play Store ครับผมน้องๆทุกคน search หาแอปพลิเคชัน AirPay ได้เลยนะน้องๆหลังจากกดเข้า AirPay มาเป็นที่เรียบร้อยครับกดติดตั้งได้เลยครับทุกคนนะหลังจากเราโหลดแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยครับกดเข้าแอปมานะมันก็จะให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์เพื่อยืนยันตัวตนก่อนนะทุกคนนะก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของน้องๆเข้าไปเลยหลังจากกรอกเบอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเขาจะให้เรายืนยันตัวตนนะทุกคนนะก็จะมีการให้ถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนนะครับแล้วอีกรูปหนึ่งจะเป็นการถือบัตรประชาชนแล้วก็ถ่ายให้ติดตัวเองด้วยตอนถือบัตรประชาชนแบบนี้นะครับเพื่อยืนยันตัวเองนะครับทุกคนนะหลังจากเราสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเติมเงินกันคร่าวๆนะครับน้องๆทุกคนนะกดไปที่ปุ่ม wallet ด้านบนขวาตรงนี้เลยนะครับผมหลังจากนั้นกดปุ่มเติมเงินต่อครับเป็นรูปตัว B นะฮะนี่ครับก็จะมีการเพิ่มบัญชีธนาคารผูกบัญชีธนาคารได้นะครับแล้วก็ยังมีช่องทางการเติมเงินแบบออฟไลน์ด้วยนั่นก็คือสามารถเติมได้จาก AirPay Counter CenPay Big C Tesco Lotus และก็บุญเติมตู้เติมเงินต่างๆก็เติมได้ด้วยนะสะดวกสบายสุดๆเลยนะครับทุกคนนะตรงด้านบนครับปุ่มคูปองกดเข้าไปเลยฮะแล้วก็จะมีคูปองของฉันกดปั๊บตรงนี้ครับใส่โค้ดของพี่ได้เลยนะน้องๆทุกคน B I K I I BIKII สามสิบห้า X ทู นี่พอใส่โค้ดเสร็จตรงนี้นะสามารถกดเพิ่มเข้าไปได้เลยนะน้องๆทุกคนจะได้โค้ดฟรีนะครับสามสิบห้าบาทสองใบนะครับปั๊บกดเพิ่มแบบนี้ครับนี่ดาวน์โหลดเข้ามาแล้วฮะ โอเคครับหลังจากเข้ามาหน้าเกมเสร็จที่เรียบร้อยครับทุกคนกดไปที่การเติมเพชรได้เลยครับน้องๆทุกคนนะตอนนี้เรามีคูปองสามสิบห้าบาทอยู่สองใบนะครับเราจะเลือกซื้อเพชรหนึ่งร้อยเพชรสามสิบห้าบาทตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไปเลยนะครับรอสักครู่หนึ่งพอมันเด้งขึ้นมาเห็นไหมครับตอนนี้มันจ่ายด้วยวีซ่าอยู่นะครับนั่นก็คือบัตรธนาคารของพี่เองนะครับเดี๋ยวเราจะกดเปลี่ยนกันครับทุกคนครับ จะเจอคำว่าเพิ่ม AirPay ตรงนี้ครับกดเข้าไปเลยเพิ่ม AirPay ดำเนินการต่อครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามากดซื้อในคลิกเดียวกันนะฮะว่ามันจะซื้อได้หรือเปล่านะครับกดเลยปั๊บโอ้โหเมื่อกี้ขึ้นว่าชำระเงินสำเร็จเรียบร้อยนะครับนี่ไงได้ไปแล้วหนึ่งร้อยเพชรเดี๋ยวเรามาซื้ออีกหนึ่งใบครับเพราะเรามีตั๋วสองใบนะทุกคนนะโอ้โหกิจกรรมดีๆได้สองร้อยเพชรอย่างนี้นะครับทุกคนนะอย่าลืมนะช่วยกันโปรโมทโค้ดของพี่ด้วยเพราะว่าตอนนี้ AirPay เขาจัดกิจกรรมอยู่ครับนั่นก็คือจะให้ Gamer เนี่ยหรือพวก Streamer ทั้งมีสิบคนอ่ะมาช่วยกันโปรโมทโค้ดของตัวเองครับใครที่เป็นสามอันดับแรกนะครับจะมีรางวัลรวมกว่ามูลค่า หนึ่งแสน บาทจะเอามาแจกน้องๆอีกนะครับสำหรับใครที่อยากให้พี่มียอดโค้ดเยอะๆนะครับก็อย่าลืมชวนเพื่อนที่ยังไม่เคยใช้ AirPay นะครับยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ Channel BIKII X2 ของพี่ด้วยสายโถมช่วยกันดันหน่อยแล้วสำหรับใครที่ชวนเพื่อนนะฮะมาใช้ AirPay ได้ถึงห้าคนนะครับรับไปเลยครับชุดเลดไนนะครับบอกเลยโคตรสวยโคตรเท่สีแดงแจ๊ดอ่ะเป็นไงเท่ป่ะทุกคนอย่าลืมครับใช้โค้ด BIKII สามสิบห้า X ทู ด้วยนะครับน้องๆทุกคนนะชวนเพื่อนมาใช้กันเยอะๆสำหรับแอปพลิเคชันดีๆอย่างนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ AirPay นะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อเลยไป let's go โอเคเว้ยทุกคนมาเริ่มเกมกันเลยนะวันนี้พี่จะแบบเต็มสุดเลยนะตั้งแต่เกิดมา แบบ โอ้โหพวกเองก็ด่าพี่เกินพี่จะโชว์ให้ดูว่าสุดของพี่มันประมาณไหนโอเคป่ะแล้วเองลองคอมเมนต์ดิว่ามันพอได้หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย มา ไอ้นี่เอ้ยมันเป็นเป็นติดไอวอลไปไหนแล้ว เองว่าพี่ไม่พิ้วเหรอฮะพี่เริ่มจะหัวร้อนแล้ว มาเกมแรกผ่านไป มาเกมที่สองเลย ยังไม่ผิวจริงๆหรอวะทุกคนพี่ฝีมือตกจริงๆหรอพี่ถามหน่อยเถอะ อยากได้กำลังใจอยากได้คอมเมนต์กำลังใจหน่อยได้ไหมล่ะคลิปเนี้ยอืม ในขอเสียง เอฟ ซี สายโถมพี่หน่อยสิ นี่พี่เปลี่ยน setting ใหม่หมดเลยนะใครอยากเห็น setting พี่อย่างเงี้ยคอมเมนต์มาเลยดีกว่าพี่โชว์พี่ให้ทุกอย่างเลยสำหรับน้องๆของพี่เอออยากได้ setting อะไรขอให้บอก มา พี่ไม่ทำให้น้องๆผิดหวังเว้ย เอฟ ซี พี่อะ เองว่าไงวะ หรือว่าพวกเองคิดว่าพี่ไม่ได้เล่นเองหรือเปล่า เดี๋ยวก็จะมีคนร้องว่าพี่ไม่ได้เล่นเองอีกอันนี้คือแบบพี่อ่านคอมเมนต์แล้วพี่ก็เดือดจริงๆพี่ลุกขึ้นมาทำเลยนะเดี๋ยวพี่เปิดกล้องตอนนี้เลยนะทุกคน มานี่นะครับไอ้น้องชายนี่คีย์บอร์ดนะครับกดเดินนะครับเอาเฮ้ยเดี๋ยวซื้อของก่อน มาดูมาดูดูมือนะสองข้างอยู่ตรงนี้ อั้งปั้งเห็นปะเห็นปะ หรือจะดูสักเกมอ่ะเปิดกล้องให้ดูหนึ่งเกม ยังไงอ่ะ พี่ยิงเองหรือเปล่านะอืม ก็น่าจะแบบเข้าใจแล้วนะว่าโนหนึ่งก็คือโนหนึ่ง ไม่มีเตรียมนะครับก็เห็นอยู่ว่ากดเปิดสุ่มห้องให้เข้ามานะครับพี่ถ่ายตั้งแต่สร้างห้องแล้วก็สุ่มเข้ามาแล้วก็เลือกชื่อแบบที่เขาเล่นเป็นเข้ามาแล้วสุ่มมาแล้วนะครับทุกคนไม่มีเตรียมมาเออมาแอะอะไรนะน้องๆอืม ว่า พี่ว่าน่าจะเจ็ดศูนย์แน่ๆเลยทุกคน มาพี่ปิดฉากเลยนะ เล่นเต็มเลย เจอจังหวะหมุนตัวงงไปดิ จุกจุก ไง พอจะปิดก็คือปิดเลยไงก็โหดเกินใช่ไหม ก็น้องๆคนไหนที่แบบเคืองใจในตัวพี่ว่าแบบจัดฉากบ้างอะไรบ้างแบบคนอื่นเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะเอาให้ดูว่าเออก็เข้าใจกันบ้างนะครับทุกคนว่าพี่ก็พยายามฝึกหนักขนาดไหนกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะครับก็อย่าเอาแต่ด่าพี่นะพี่ก็ท้อเหลือเกินนะครับก็ขอกำลังใจจากน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับที่พี่จะลงคลิปนะครับอย่าลืมติดตามกันเลยนะครับมีทั้งดันดัง reaction อะไรต่างๆนะครับฝากน้องๆติดตามช่องพี่เก๊กทูด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ